สวัสดีครับผมแม็ค วีรดนย์นะครับวันนี้แม็คก็มาบวงสรวงครับผมบวงสรวง ซีรีส์เรื่องแรกของแม็คนะครับชื่อชื่อเรื่อง Coffee Prince นะครับผมก็นี่ก็บวงสรวงมาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับรับบทเป็นเอ่อเจ้าของร้านกาแฟครับผมก็คือเป็นผู้ชายที่อายุประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเนี่ยนะครับแล้วก็ การงานไม่ทำครับผมจนสุดท้ายเนี่ยคุณย่าบังคับให้ให้กลับมาจากต่างประเทศแล้วก็แล้วก็มาเปิดร้านกาแฟเนี่ยครับก็ดีใจนะครับผมดีใจอยู่แล้วอย่างแรกแล้วก็จริงๆแล้วมันมันสำคัญที่ว่าเราอยากเล่นหรือเปล่าเงี้ยครับคือคือเห็นบทแล้วคือชอบมากครับอยากเล่นก็เลยแบบว่า ตั้งใจมา cast มากๆเลยแล้วก็สุดท้ายก็ดีใจครับที่ที่ได้เล่นจะจะตั้งใจให้ดีที่สุดครับก็ฝาก Coffee Prince ด้วยนะครับผมเป็นเป็นเวอร์ชั่นของไทยเรานะครับก็คือรีเมคแบบสไตล์ไทยๆเรานะครับแล้วก็ผมเชื่อว่า production น่าจะสวยสวยมากๆด้วยนะครับเพราะว่าทางพี่ยงเนี่ยก็คือถ่ายทำแบบ เรียกได้ว่าถ่ายแบบหนังเลยครับผมแล้วก็ เราเราปรับเนื้อเรื่องให้มันเข้ากับแนวคนไทยเรามากขึ้นก็ก็เชื่อว่าเราได้ดูเนี่ยก็น่าจะประทับใจ แบบว่าแนวแนวไทยๆเราด้วยครับอยากให้ทุกคนเนี่ยดูแบบว่าเปิดใจมากๆด้วยนะครับ ติดตามความเคลื่อนไหวของ แม็ค ได้ที่ True เอ เอฟ Update ครับผม
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บัผมเต๋า
บ
AF8 ครับ
ผมบอส AF7 ครับผม
วันนี้เรามาทำอะไรครับบอส
อ่าวันนี้เราก็มาบวงสรวงละคร Coffee Prince ครับผม วันนี้ก็บรรยากาศก็เป็นสิริมงคลมากเลยผมก็บอสเองก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากเลยเพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นการทำพิธีบวงสรวงครั้งแรกในชีวิตเลย แล้วก็รู้สึกดีใจมากครับที่ได้มาเล่น Coffee Prince เรื่องนี้ก็ถือว่า Coffee Prince เนี่ยเป็นซีรีส์ที่ดังและหลาย ๆ คนรู้จักกัน
ครับผม
แล้วพี่เต๋ารู้สึกไงบ้างครับ
ก็ตื่นมาก็ รู้สึกดีแล้วครับ อากาศเย็นสบายมากๆเลยวันนี้นะฮะ
อ่า
ก็ รถก็ไม่ติดด้วยนะครับ
เอาไม่ติดตื่นเช้า
<laughs> ตื่นเช้านะฮะ
แล้วรู้สึกว่าไงครับที่เล่น
ก็บวงสรวงเสร็จ
Coffee Prince รู้สึกไงครับ
รู้สึกดีใจมากๆครับที่ได้รับเรื่องมาเล่น Coffee Prince นะครับ ซึ่งเราอยู่ในแก๊งกาแฟด้วยกันนั่นเองนะฮะ
ใช่
ครับผมก็ character ใช่ไหมครับ character ก็จะประมาณของเต๋านะครับ จะประมาณแบบเป็นคนนิ่งๆนะครับ เงียบๆพูดไม่ค่อยเก่งอะไรเงี้ย
แต่รักหมดใจ
แล้ว รักหมดใจไม่ใช่ รักหมดใจนะครับผมแล้วก็เป็นคนที่แบบขี้เก๊กขี้เก๊กนิดนึงนะครับใน
<laughs> เอาไม่ใช่
character นะฮะแล้วก็ซึ่งไม่ตรงกับตัวจริงเลย ตัวจริงไม่ขี้เก๊กเลยอะไรนะฮะ
แล้วตามตามต้นฉบับก็เป็นคนทำวอฟเฟิลนั่นเอง
อ่าเป็นคนทำขนมหวานของหวานในวัฟเฟิลวัฟเฟิลอะไรคือวัฟเฟิล <laughs> ขนมนะก็คือขนมมันแหละ
อ่าวอฟเฟิลคือ ขนม ในกาแฟ ส่วน character ตัวบอสเนี่ยก็จะเป็นเด็กที่เจ้าชู้แล้วก็เป็นตัวป่วนของร้านกาแฟผม แต่ว่าตามต้นฉบับเนี่ยจะอายุยี่สิบห้าผม แต่ว่าครูยงได้ปรับอายุให้มันลดลงมาเป็นเด็กมัธยมมปลายที่คอยป่วนในร้านครับผม
เข้ากับชีวิตจริงเลย
อ่า ให้ให้มันตรงกับ character ตัวจริง ๆ ของเรามากขึ้นครับผม
ต้องเจ้าชู้ป่ะครับ
เจ้าชู้แน่นอน
นี่ดูสายตาดูสายตาความน่าสนใจนะครับ ผมหนึ่งเลย
มันเป็นเวอร์ชันไทย
ก็คือ เวอร์ชันไทยนั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งคนก็ต้องติดตามอยู่แล้วว่าจะเป็นยังไงออกมาเป็นยังไงครับซึ่งแล้วก็ทางพี่ย้งด้วยนะครับผู้กำกับมือทองของเรานั่นเอง
ใช่ ใช่ ก็ได้นักแสดงข้างนอกมาด้วยอย่างพี่แม็กซีมอย่างนี้แล้วก็พี่โบอย่างนี้แล้วก็ใช่
ชั้นนำทั้งนั้นแหละครับแล้วก็
แล้วก็ที่สำคัญก็เป็น เวอร์ชันไทยเนี่ยก็ครูย้งก็จะทำการเปลี่ยนบทด้วยเพราะว่ามันจะไม่เหมือนต้นฉบับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนก็เรามาลุ้นกันว่าเนี่ยครูย้งเนี่ยจะเปลี่ยน
อ่า
ให้มันเป็นแบบไหนกันบ้างความน่าสนใจน่าจะอยู่ตรงที่ครูย้งเนี่ยจะมาเปลี่ยนบทบาทของเรื่องเนี่ยให้เป็นยังไงครับผม
ใช่ครับ ก็เป็นของเราเองเลยเป็นเวอร์ชันไทยเลยนะครับผมก็ฝากละครนะครับทาง
ใช่
ช่อง หกสิบสี่ นะครับผมทาง
True หกสิบสี่
True หกสิบสี่ นั่นเองนะครับ CoffeePrince นะครับผมก็จะ
ครับผม
มีเร็วๆนี้หรือเปล่าก็
ใช่ก็
รอติดตาม
ส่วนวันเวลาออกอากาศเนี่ยยังไม่แน่นอนผมเพราะว่าตอนนี้เราเพิ่งจะไปถ่ายทำกันเองครับผมแต่ช่วงออกอากาศเนี่ยจะเป็นช่วงหลังเมษาอะไรประมาณนั้นครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับน้องปั๋ม
วันนี้เรามาตกปลาค่ะพี่ <laughs> เออ
บ้าปะเนาะพี่มาทำกาแฟเอ้ยไม่ใช่วันนี้เรามาเอ่อ
พิธีบวงสรวงเปิดเออพิธีบวงสรวง
อ่าครับผม ที่
ซีรีส์
ครับผมซึ่งเป็นครั้งแรกของผมนั่นเองผมไม่
ถูกต้องเรื่องอะไรคะ
Coffee Prince นะครับผมครับ
อ่า
ผมก็ไม่เคยมานะตอนแรกๆเขาก็เห็นมีอาหารมีอะไร
เออ
ผมก็อุ๊ยอะไรวันนี้จะมากินอะไรกันเนาะไม่ใช่
เออ <laughs>
อ๋อก็มาเป็นพิธีบวงสรวงนี่เองครับผม
ใช่แล้วเป็นพิธีมงคลที่ให้เหล่านักแสดงนะคะ แล้วก็มีผู้กำกับซึ่งเป็นครูย้งแล้วก็ทางพี่บอยเนี่ยได้มาแบบร่วมพิธี
ครับ ฮะ
รับสิริมงคลนะคะ ขอให้เรื่องนี้นี่แบบดัง
ฮะ
ๆอ่า
ใช่ขอให้ดังขอให้ไม่เกิดการเปรียบเทียบเพราะว่าละครเรื่องเนี้ยเป็นละครซีรีส์เกาหลีมาก่อน
เออ ถูกต้อง ใช่แหละ
แล้วคนไทยเราเอามาเออเขาเรียกว่าอะไรเอามามาดัดแปลงว่าหรือว่ามา
ใช่เอามาแบบเหมือนรีเมค เอามาทำใหม่สร้างเป็นเวอร์ชันของไทย
อ่ารีเมค ใช่ซึ่งซึ่งซึ่งคอ Coffee Prince ของไทยเราเนี่ยจะมีตัวละครเพิ่มมา
ใช่ค่ะก็
แล้วก็พล็อตก็จะไม่ค่อยเหมือนนิดนึงอาจจะไม่เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็จะมีการดัดแปลงนิดนึงครับ
ถูกต้อง ใช่ ของหนูอะคะของหนูเป็นแบบว่าเป็นผู้หญิงที่แบบซ่าๆแสบๆ แล้วก็แบบ
ฮะ
เมินอะเมินพี่ฝรั่งอะไม่ใช่
เออคือมันผมจีบมันยังไงมันก็ไม่ยอมชอบผมสักทีอะครับจนจนผมอ่าเดี๋ยวเราค่อยพูดกันเออ
เออเอออ่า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 
ก็ผมก็จะเป็นตอนแรกๆก็จะเป็นนักเลงเป็นคนซ่าๆอะไรเงี้ยผมแล้วก็อยากจะกลับใจอยากจะเป็นคนดี
อ่า เออ
ฮะก็เลยไปทำกาแฟกับพี่แม็กซึ่งพี่แม็กเขาเป็นคนเปิดร้านกาแฟเขาเป็นพระเอกอะฮะ
อ่า เออ
ซึ่งผมก็อยากจะเป็นพระเอกมาตั้งแต่แรกแต่เขาแย่งบทผมไปเออ
เออเออเออละละ
<laughs> ก็การเตรียมตัวก็มาเวิร์กช็อปใช่ฮะ
เวิร์กช็อป เพราะว่าอย่างอย่างก่อนที่จะถ่ายค่ะ จริงๆเราคือจะเปิดกล้องในสิบแปดแต่ว่าวันเดินทางเนี่ยวันที่สิบเจ็ดนะคะ แต่ว่าคือก่อนหน้าเนี่ยพวกเราได้มาแบบเวิร์กช็อปกันแบบเยอะมากๆแล้วแบบ
ใช่
ระยะหนึ่งแล้วอะแล้วก็แบบสนิทสนมกันมาก
ใช่ ใช่และอยากจะบอกเลยว่าการเวิร์กช็อปเนี่ยฮะมันมันไม่แตกต่างอะไรไปกับบ้าน เอ เอฟ ซีซั่นเจ็ดเลยฮะเพราะว่าครูที่สอนในบ้านก็มาสอนตอนเวิร์กช็อปฮะ
เออ
ซึ่งดุเดือดเหมือนเดิมทุกอย่างฮะ มันแค่แตกต่างตรงไม่มีกล้องนี่แหละฮะครับผมก็ก็อยากจะฝากกันนะครับผมดูกันเยอะๆนะฮะอย่าเปรียบเทียบกันเลยนะครับผมเราก็ทำกันเต็มที่นะฮะก็เอ็นดูพวกเราหน่อยนะครับผมพวกเราก็น่าน่ารักออกเออ
เออ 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 น่าฮักน่าฮักขนาด
ครับผมก็อยากจะให้ติดตามกันนะเพราะว่าเพราะว่าที่นี่ก็ถ่ายกันที่เชียงใหม่ด้วยซึ่งบรรยากาศก็คงโอ้โห
อ่า ใช่ ค่ะ ดีมาก
ดีเลย
ค่ะ สุดท้ายค่ะ ก็ถ้าเกิดจะติดตามความเคลื่อนไหวของเรานะคะ ก็ไปได้ที่ True F Update นะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม